สวัสดีครับ EP 3 แล้ว
EP 3ครับ
เราเข้าไป
อ่า
museum เข้าใจ
ฮะฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
แล้วเราก็ ขุดต่อ
ครับ
นะเข้าใจว่าจะไปหาที่ไหน
ฮะ
นะ
แล้วก็ต้องเข้าไปขั้นตอนต่างๆในการเข้าพิพิธภัณฑ์ด้วยฮะ
เข้าไป museum นะครับ
อ่าครับ
ก็ คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับพี่เนี่ยพี่ก็ เป็นเหมือนบ้านที่สองเลยก็คือ
ครับ
เอาเงี้ยอาร์ตเคยเข้า museum ไหนเกิน100 ครั้งไหม
โอ้โหไม่มีทางฮะยากมาก
อันนี้เกิน100 แน่นอนเพราะพี่เข้าทุกเดือนทุกอาทิตย์เกือบทุกอาทิตย์
นะฮะ อ่าแต่ว่าสถานที่แห่งนี้คือที่โปรดและก็คือที่ museum ไหนฮะ
คืองี้มันเป็นไฟบังคับเพราะว่าเราเป็นนักเรียนจนๆที่ลอนดอน
อืม ครับ
แล้วลอนดอนเนี่ยอาร์ตก็รู้มันเป็นที่เดียวที่
museum ฟรี
museum ทั้งหมดเนี่ยฟรี
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ซึ่งปัจจุบันก็ยังฟรีอยู่เลย
เอาละเนี่ยคือข้อดีมากที่
ใช่ไหมข้อดีมากแต่มันดีสำหรับการศึกษานะจริงๆอังกฤษเนี่ย
ถ้ามีโอกาสต้องกลับไปอีก อ่า
subsidize พวกการศึกษานี่เยอะมากเลย
ฮะ ครับอืม
นึกออกไหมฮะ แล้วก็ อย่างที่บอกกันนะฮะว่า National Gallery เนี่ยรวมภาพเขียนอะไรที่มันเด็ดๆคือเขาเคยคุยกันว่าเนี่ยอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยถ้าต้องคืนของเขาหมดเนี่ยไม่มีเหลือโชว์เคยยินคำนี้ป่ะ
ก็ได้ยินอยู่ฮะ
อย่างเช่นที่ British Museum เนี่ยไปเอา
อ่าได้ยินอยู่
ไอ้มา Elgin Marble จำได้ป่ะ
อ่า ฮะ
อะไรเงี้ยมา แล้วก็ เยอะแยะไปหมดอะนะ
ศิลปะของหลายๆประเทศ
ใช่แล้วก็
อารยธรรม ต่างๆอืม
National Gallery เนี่ยมี Masterpiece โอ้โหของรูเบนมี Sunflower Van Gogh มีโมเน่มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
อ่าฮะ ครับครับอืม
อันหนึ่งที่พี่ชอบมากก็คือว่า <coughs> เขาจะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ย มาเล่าให้เราฟัง
ครับ
นึกออกไหมฮะแล้วก็เป็นทีเป็นท่านเซอร์อะไรเงี้ยโอ้โหใช้ศัพท์ภาษามหัศจรรย์ฟังไม่ออกเลยบางทีถึงไปเรียนภาษาอังกฤษ
อืมอืม ครับ อืม ฮะ
แล้วก็รวมคนที่เอาเก้าอี้มานั่งฟังกันนะอายุเป็นพันเลยส่วนใหญ่ 70-80มาฟังกันคนแก่ไม่มีเวลาแต่ว่าเจ๋งมากนะ
อ๋อ แล้วฮะ อ่า ฮะ
คือเราฟังเพื่อ absorb เข้าใจมันก็จะมีรูปเดียวเลยบรรยายไปเลยชั่วโมงหนึ่ง
อ่า ครับ
เขามีตารางบอก
อืมอืมอืม
นะฮะซึ่งน่าสนใจมากเพราะฉะนั้น National Gallery London เนี่ยมันก็เป็นเหมือนที่ที่พี่เนี่ยเหมือนจะได้ฟูมฟัก
อ่า
ความรู้
เรื่องศิลปะ
เริ่มต่อยอดจากเรมบรันต์ไป
ครับ อืม
โมเน่แวนโกะแล้วก็ไปเก่ากว่า
ครับ
National Gallery London จะศตวรรษที่19ถอยขึ้นไป18 17 16นะฮะเก่าไปถึง13เลยรูป 800 ปีก็มีนะฮะ
อืมครับ อืม ก็มีนะอืม
ใช่อันนั้นเป็นอันหนึ่งที่แล้วทำให้พี่ได้เรียนรู้เติบโตต่อยอด
อืม
มหาศาลนะครับสำหรับพี่แล้วก็ อย่างที่บอกถ้าเกิดจะแนะนำคนที่ไปในเมืองใหญ่เมืองใหญ่ๆเนี่ยมันได้ข้อได้เปรียบหลายอย่างก็คือว่า
อืมครับ
อย่างเช่นใน ที่ลอนดอนก็จะมี British Museum ที่ใหญ่ Victoria and Albert Museum
ครับ
แล้วก็ National Gallery London
ครับ
และที่ชอบมากๆตั้งแต่ศตวรรษที่19 ลงมาเนี่ย
ครับ
ก็คือ Tate
อ่าโอเค
Gallery แต่ละหลังเขาเรียกว่า Tate Britain เคยไปไหมฮะ
ผมมาผ่านบ่อยมากเลยทุกที่เนี่ย
ผ่าน
ผ่านแต่ว่า British Museum ก็จะเข้า เรื่อยๆแต่ก็อาจจะไม่ถึง10 ครั้งเทสยังเทสก็
อ่าอ่าเทจยังไม่เคยใช่ไหม โอเทจสวยมากเป็นงานศิลปะและคนที่พี่โปรดก็คือเทอร์เนอร์เคยได้ยินใช่ไหม
ผ่าน อ่าได้ยินฮะ
ที่เป็น Seascape อันนั้นมหัศจรรย์มากเลย
อ่าอ่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเราแล้วข้อดีของการอยู่เมืองใหญ่เนี่ย
ฮะ
มันจะมี exhibition ดีๆหลายอย่างที่มาแสดง
อืมครับ ครับ
อย่างลอนดอนเนี่ยมันเคยเอาโมเน่มา140กว่ารูป
อืม
โอ้โหดูกันทะลุ
อืม
ที่อีกสถาบันหนึงเขาเรียก Royal Academy of Art
ครับ
นะฮะแล้วก็ไอ้ที่เนี่ย มันจะไม่มี permanent อะไรให้โชว์เท่าไหร่
อืม
แต่มันจะมี สี่มี สี่ไตรมาสใช่ไหม
ครับครับ
3 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งแล้วต้องเสียตังค์
อืม อืม
แล้วถ้าจ่ายเป็นปีเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะ25 ปอนด์
อืม
ซึ่งก็คุ้มเข้าได้ unlimit
ครับ
แต่ต้องนัดก่อนนะและพาเพื่อนเข้าได้ด้วย ดังนั้นพี่ก็ตอนแรกพี่จะไปซื้อตั๋วโมเน่มาเฮ้ย10
อ๋อ
ปอนด์
ครับ
ปรากฏว่าเฮ้ยงั้นเราเป็นทั้งปีดีกว่า
อืมอืม
เข้าได้ unlimit ใช่ไหมสองครั้งก็คุ้มแล้ว
อ่าฮะครับ ครับ
แล้วพาเพื่อนเข้าได้
ครับอืม
นะอาร์ตเดาพี่เข้าไปดูโมเน่กี่รอบ
ก็น่าจะเป็น10
10 รอบไม่ต่ำกว่าสี่รอบไปเองแล้วไปฟังไกด์ในนั้น
ครับ <laughs> ฮะ อ่า
อีกหกรอบพาเพื่อนที่ college ไปมันเข้าคิวรอเลยกูบรรยายเองเลย
อ่า ฮะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะที่ดี
<laughs> ฟังหลายรอบ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นในเมืองใหญ่เนี่ยนะฮะถ้าไปเนี่ยหาโอกาสเลยแล้วโดยเฉพาะ Special Exhibition
อืมครับ
เมื่อคราวแล้วที่เราบอกแล้วไงว่าไอ้เวอร์เมียเนี่ยเคยไปรวมกันที่ Rijksmuseum
อืมครับ
โอ้โหซึ่งหาโอกาสยากจองกันโอ้โหลำบากยากเย็นมากเลย
ครับ อืม
อ่ะแล้วของอาร์ตมีอะไรตื่นเต้น
ก็ เรียกว่าเป็น museum หนึ่งซึ่งอยู่ในโบสถ์ละกันนะฮะที่แบบเป็นผลงานหนึ่งที่ก็หาโอกาสยากที่จะเข้าไปชมนะฮะก็คือเป็นผลงานของลีโอนาร์โด
อืม
ดาวินชีนะ
Last Supper
ภาพ Last Supper นะฮะที่โบสถ์ซันตามาเรียเดลกาเซ่อยู่ในมิลาน
เออ เออ ใช่
นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เข้าชมยาก
อาร์ตรู้ไหมเดาที่พี่เคยดูอย่าง
ครับ น่าก็น่าจะเคยดู
ไม่เคยไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมแม่งมีแต่ตั๋วผี
<laughs> อ่ายากมากยากมาก
ไอ้ตั๋วที่ซื้อจริงๆเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะ10 15 ยูโร
ครับ
แต่คุณไม่มีทางได้เพราะมันออกมาปั๊บแม่งทุกคนแม่งตะลุมซื้อหมด
อ่า แต่ตอนนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะ
อ่ายังไงไหนเล่าสิเล่าสิเล่าสิ
อันเนี้ยน่าสนใจน่าสนใจมันเป็นอะไรที่ผมก็ไปเจอเคล็ดลับเนี้ยจากการที่ผมก็เข้าเว็บมันตลอดเวลาเพื่อจะเข้าไปจองตั๋ว
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้ว 3 เดือน6 เดือนล่วงหน้าหาตั๋วยาก
ไม่เคยได้อ่าอ่า
จะไปกี่ครั้งอีกครั้งก็ตั๋วเต็มตั๋วเต็มแล้วก็มาลองนั่งนั่งคิดว่ามันเป็นอิตาเลียนสไตล์มันควรต้องมี
อ่า
trick อะไรของมันเยอะแยะมากมายก็อย่างที่อาจารย์บอกอ่ะมีแบบเหมือนกักตั๋ว
อ่าอ่า
ซื้อล่วงหน้าแล้วก็มาขายต่อตั๋วผงตั๋วผีแล้วก็
อ่าอ่า
mark up กันไปแบบ
อ่า
3 เท่า4 เท่าอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า
จนกระทั่ง มาเจอว่า มันมีตั๋วแบบภาษาอังกฤษกับภาษาอิตาเลียน
อ่า
ไออังกฤษเนี่ยโอ้โหยากมากแบบ3 เดือน6 เดือนถึงจะแบบมีคิวอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม
ก็เลยไปเข้าไอ้ตรงที่เป็นภาษาอิตาเลียนดู
อ่า
ซึ่ง มันมีตั๋ว ก็คือภาษา
เดี๋ยวก่อนในเว็บไซต์
คือในเว็บไซต์ของมันเนี่ยเวลาการเข้าชมเนี่ยอยู่ๆเดินเข้าไปชมเองดุยๆไม่ได้ที่นี่คือจะต้องมีเป็นรอบในการพาเข้าชม
อ่า อ๋อ อ่าโอเค
ต้องมีรอบในพาเข้าชมเขาก็จะเป็น local guide ของ museum นั้น
นะอ่า
ที่พาเข้าชมนะฮะ
อ๋อไม่เอาภาษาอิตาเลียนซึ่งเราก็ฟังไม่ออก
เลือกจับไกด์ภาษาอิตาเลียน
อ๋อซึ่งมันก็15
ก็
นาทีเองนี่ใช่ไหมเราก็อ่านไปศึกษาไป
จริงๆเนี่ย เขาอะพูดภาษาอังกฤษได้แต่คือแค่จะบรรยายเชิงลึกแบบภาษาอิตาเลียน
อ่าอ่า อ่า
ซึ่งเราเอาแค่ brief คร่าวๆก็พอเพราะทุกวันเนี้ยในอินเทอร์เน็ตในอะไรอะเราสามารถไปหาข้อมูลได้แต่เราอยากไปเห็นด้วยตา
มีข้อมูลมีอยู่แล้ว อ่า ใช่
ว่าไอ้ผลงานเนี้ยมันดูแบบมีความขลังแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนก็เลยแบบลองเลือกภาษาอิตาเลียนไปเอามีคิวเดือนหนึ่งล่วงหน้าอะไรก็สามารถที่จะหาคิวได้
เออ อ่า
ก็เลยเลือกเข้าไปแต่ทีนี้พอเข้าไปมันก็มี step ของเขาอะนะฮะก็คือเขาก็ต้องไปล่วงหน้าแบบ15-20 นาทีการเข้าชมอะไรต่างๆก็จะมีไกด์พาเข้าชมเดินซื้อตั๋วดุยๆเข้าไปไม่ได้ คือผลงานชิ้นนี้ที่ถึงแม้เราจะรู้ว่ามันผ่านกาลเวลามาค่อนข้างแบบเกือบเกือบ500 ปีนะฮะอาจารย์
อ่า
แล้วก็รวมทั้งถึงแบบ ในเทคนิคเดี๋ยวอาจจะต้องขอความรู้อาจารย์เพิ่มหน่อยว่าเทคนิคของดาวินชีที่เขาแบบ ภาพเนี้ยทำไมถึงแบบไม่ค่อยอยู่นานกว่าที่เขาคิดเท่าไหร่นะครับ
โอเค
ขอความรู้อาจารย์เนี่ยฮะ
ฮะทีนี้เดี๋ยวพี่ยังน่าสนใจก็คือสรุปคือให้เราจองภาษาอิตาเลียนไป
ภาษาอิตาเลียน
ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสเราจะฟังไม่ออกแต่เราได้ดูแน่
อ่า ใช่แค่เข้าไปดูแน่นอน
แล้วมันจริงๆให้แค่อยู่แค่15 นาทีถูกไหม
เข้าไปด้านใน15ทีแต่ว่า process ของมันเนี่ยก็ต้องประมาณสัก45นาที
โอ้ก็จะได้
ครับในการ
คือยังไงก็ต้องซื้อแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าใช่
ภาษาอังกฤษหรืออิตาเลียนอ๋อโอเคเยี่ยมเลยงั้นคำนะ
ใช่ ก็เลือกภาษาอิตาเลียนที่เขาพาเข้าไปชม
เรื่องภาษาอิตาเลียน แล้วเราก็ทำอ้อแออ้อแอไป
อ่าใช่แบบนี้
หรือไม่อาจจะถามเป็นภาษาอังกฤษก็ได้
ซึ่งเราจะบรรยายพูดอะไรกระซิบในกลุ่มของเราเล็กๆก็ทำได้
เบาๆเบา
ยกเว้นแต่ว่าถ้าสมมติเรามีกลุ่มใหญ่ก็อาจจะจองเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่มไปอันเนี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยครับผม
ๆโอเค เยี่ยมเยี่ยมนะครับ
อืม
ก็สำหรับผมเนี่ยทำไมผมถึงไม่ได้เสียดายมากเพราะว่า evidence ที่บอกเลยว่าคนในยุคเขาเนี่ยมีคนหนึ่งบอกเลยว่า
อ่า
ตอนที่เขามาดูตอนเขาเห็นตอนเด็ก
ครับ
ตอนที่รูปนี้เสร็จ แต่พอมาดูตอนที่อายุมากแล้วเขาบอกว่ามันไม่แทบจะไม่เหมือนทราบเดิมแล้วมันหลุดออกหมด
ไม่เหมือนเดิม อ่าอ่าอ่าฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าดาวินชีเนี่ยคือปกติ fresco เนี่ยคือตัวที่ทนเฟรสโกคือที่ซิสตินแชปเปิล
ครับ อ่าฮะ
ที่ปูนเปียกแล้ว apply สีฝุ่นอันนั้นทนสุดๆเพราะสีจะซึมเข้าไป
อ่า ครับครับ ซึมเข้าไปในชั้นปูนอืม
อ่า แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย fresco เนี่ย มัน เรียกว่า ทนดีที่สุดแต่ว่า ข้อจุดอ่อนของ fresco มันทำ ดำเข้มไม่ได้
อ่า
และ ดาวินชีถ้าเกิดเราจำรูปโมนาลิซารูป Mother
ฮะฮะ ฮะ
The Rock
ฮะ
มาดอนน่านะฮะมันเขาจะชอบ
ครับครับ
เทคนิคที่เขาเรียกว่า sfumato เนี่ยเหมือนหน้าผมเนี่ยมีไอ้ส่วนที่คล้ำมากๆเนี่ยนึกออกไหมตรงคอตรงอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะเขาชอบ
อ่าครับ ครับครับ
contrast สูงเขาเรียกว่า
อืม
chiaroscuro
อืมอืม
อ่ะอันหนึ่ง sfumato คือการเกลี่ยเงาแต่ chiaroscuro ก็คือเข้มอ่อนมี
อ่า
contrast สูง
อ่าครับ
ดังนั้น fresco ทำไม่ได้
ครับ
นั้นดาวินชีก็ซ้อน layer เยอะมากเลยอะ
อืม
หลาย layer เข้าไปเพื่อจะทำให้เหมือนกับเป็นสีน้ำมันที่ซ้อนเข้าไป
ครับ
เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่า inventive มาก
อืม
เป็นไงล่ะ แม่งลอกหมดเลย
อ่าคือพยายามจะทำอะไรให้มันแตกต่างเนาะอ่าก็
ใช่แล้วก็ปรากฏว่าภายในสัก เรียกว่าไม่ เขาบอก60 30 60 ปีก็ลอกกันหมดแล้วเพราะมีคนเห็นว่ามันไม่เหมือนเดิมเลยเพราะนั้นนี่มีการ
ก็เลยเริ่มลอกใช่ไหมฮะอืม ครับอืม
repaint แต่โชคดีที่การ repaint เนี่ย
ฮะ
มันมีรูปที่เขาก๊อปปี้
อ่าลูกศิษย์เขาใช่ไหมฮะที่เขาก๊อปปี้ภาพนี้ไว้ใช่
ลูกศิษย์เขาก๊อปปี้ไว้ แล้วก็ เรียกว่า
ฮะ
repaint
ฮะ
เราเอา copy นั้นอยู่ที่ National Gallery อันหนึ่งเอ้ยอยู่ที่
ที่ลอนดอน
ลอนดอนอยู่ที่ Royal Academy of Art อันหนึ่งแล้วก็อยู่ที่เบลเยียมอันหนึ่งถ้าจะไม่ผิดนะฮะ
อ่าอ่าใช่ใช่ อ่าครับผม
เพราะนั้นทุกครั้งที่จะซ่อมก็ refer
อ่าโอเค
แต่อย่างที่บอกเราก็จะไม่ได้ feel แล้วว่าไอ้ของเดิมจริงๆ มันหน้าตาสีประมาณนี้หรือเปล่า
ครับอืมอืม
นะฮะแค่นั้นเองนะครับ
ซึ่งมันก็เป็นภาพที่คน หลายๆคนรู้จักเนาะซึ่งมันมีแบบความเชื่อมโยงกันกับนวนิยายของแดนบราวน์นะก็คือดาวินชีโค้ดที่แบบไปสร้าง
เอาไปเขียนเป็นเรื่องเป็นราว
story อะไรต่างๆก็เลยทำให้คนแบบยิ่งมีความสนใจมากขึ้นฮะ
ใช่ใช่
อ่าก็ถือว่าเป็น
ต้อง
ภาพที่ เป็นแบบในดวงใจอีกภาพหนึ่งนะฮะภาพนี้
นะแล้วก็ได้ไปดู
ได้ไปดูด้วยตาใช่ถูกต้อง
ในตามความฝัน ก็ดีฮะพูดถึงว่าถ้าเกิดผมจองได้ผมก็อยากไปดูนะแต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังมาก
ฮะฮะ
แต่อย่างน้อยเราก็ตื่นเต้นไง
ฮะ อ่า
แล้วก็รู้ที่อัศจรรย์ก็คือว่ามันเดี๋ยวมันจะมีหารูปให้รูปหนึ่งที่ตอนที่สงครามโลกเนี่ย ทุกกำแพงพังหมดยกเว้นอันนี้
อ่าใช่ใช่ใช่มันก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์อยู่เหมือนกันนะฮะที่แบบ
เดี๋ยวเราเอารูปนี้ให้ดูด้วย มหัศจรรย์มาก
ยังคงเหลือแนวแบบจริงเดิมทีตรงเนี้ยคือเป็นโรงอาหารฮะตรงส่วนนี้
รอดได้ อ่าใช่ของพระ
ของพระ
อ่า
ที่แบบจะมาฉันกันอะไรกันสมัยนั้นอืม
ครับผม
ครับ
นะครับ ก็ไปนะฮะเข้าใจแล้วก็ต้องเข้าไปด้วย
อ่าต้องหาโอกาสไปนะในสิ่งที่ชอบอืม
หาเติมเรื่อยๆเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแล้วก็ไปฟังเนาะ
ครับ ใช่ไปเรื่อยๆครับ
professor บางทีก็มีเลคเชอร์ฟรีอะไรโอ้โหไปฟังนะครับออกบ้างไม่ออกบ้างเดี๋ยวมันก็ซึมซาบเอง
ฮะ ใช่นะครับมันก็จะมีความชอบในจุดต่อๆไปนะครับผมได้ครับ
นะครับ ต่อยอดไปเรื่อยๆครับ